สวัสดีค่ะ วันนี้นำเหรียญมาให้รับชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำเหรียญของหลวงพ่อผางนะคะ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ เนี่ยค่ะ มีสองเหรียญนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ปีสองห้าหนึ่งสองค่ะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เอ่อ เหรียญรุ่นนี้มันจะมีหลายบล็อกมากค่ะ แต่คือตอนนี้ก็ยังแยกบล็อกกันไม่ได้ว่าแบบ มันมีกี่บล็อกกันแน่ แต่เหมือน จากที่ดู แล้วก็ที่เขาแบบ อ่า อ่านมานะคะว่าบล็อกที่เขาเล่นกัน ก็คือบล็อก คง คง คงเขต อ่า ตรงด้านหลังเนี่ยค่ะ มันจะเขียนว่าแบบ จริงๆ ตรงนี้มันเป็นวัดอุดมคงคาคีรีเขตใช่ไหมคะ เนี่ย เขาก็จะเรียกว่าแบบ เออ วัดอุดมคงคาตัวเนี้ย ตรงสระอาตัวเนี้ยมันจะเป็นสระเอ เขาถึงเรียกว่าคงเค เนี่ยค่ะ มีสองเหรียญนี้ นี่ค่ะ พระค่อนข้างสึกแล้วนะคะ แบบตามอายุเลยค่ะ แบบเก่ามากๆค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะไม่ค่อยเห็น ตัวตัดรอยตัดสักเท่าไหร่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาให้รับชมกันนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ